สวัสดีค่ะ พี่น้องอสมทุกท่านทั่วประเทศนะคะ วันนี้ได้นำประกาศจากฌกส.อสม.แห่งประเทศไทย มาแจ้งให้ทราบนะคะ เมื่อวันจันทร์ที่ 28 ธันวาคม 2563 เรื่องการหักจ่ายเงินสงเคราะห์เพิ่มเติมตามที่หักได้ รอบรับรองเดือนมีนาคม 2563 ทางสมาคมได้ทำการจ่ายเงินสงเคราะห์ย้อนหลังของรอบรับรองเดือนมีนาคม 2563 เพิ่มเติมจำนวนรายละประมาณ 8,800 บาท รวมเงินสงเคราะห์ที่จ่ายไปแล้ว 194,952 บาท คิดเป็นร้อยละ 99.16% ของเงินสงเคราะห์ที่ได้รับทั้งหมด จากยอดรวมโดยประมาณ 196,002 บาทนะคะ ยังหักจากสมาชิกไม่ได้จำนวน 1,050 บาท คิดเป็น 0.84% นะคะ จะเห็นได้ว่าทางสมาคมได้ทำหน้าที่เพื่อพี่น้องอสมทั่วประเทศ ในคอนเซปต์อสมทั่วไทยร้อยรวมใจดูแลกัน ดังนั้นขอให้พี่น้องอสมทุกท่านอย่ากดเงินออกจากบัญชีหมดนะคะ ให้คงเหลือไว้ให้สมาคมได้หัก เป็นค่าฌาปนกิจสงเคราะห์ สำหรับคนที่เสียชีวิตในแต่ละเดือนนะคะ และหลังจากวันที่ 27 พฤศจิกายน 2563 เป็นต้นไป ท่านไหนที่หักเงินไม่ได้หรือไม่จ่ายเกิน 3 เดือนจะถูกตัดออกจากการเป็นสมาชิกแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านหมั่น ตรวจสอบเงินในบัญชี อย่าให้ เงินในบัญชีเป็นศูนย์นะคะ ด้วยความห่วงใยจาก ornpailin พยาบาลบอกเล่า 90